พ่อสง่ามาแล้วนะครับ ยิ้มมาเลยเรียบร้อยสาธุไหนครับภาพ มีภาพวาดของ อาจารย์มหาอุดรนะครับวาดกับมือวาด1 วัน ไหน
หลวงปู่ว่าจังไดเนาะ
รวมยันหลวงปู่
โสกันคือเฮานี่ละ
รวมยันหลวงปู่นะครับ
นึกว่าคนจะเช่นอย่างนี้
ของอาจารย์มหาอุดร คนนี้นะครับ
เส้นมาจาก
เป็นคนวาด คุยกันนานแท้
โอ้หลายเขาเจ้าถามไปเรื่อง ประวัติไปโยงไหนก็เลยบอกว่า ท่านหมาที่ว่าแค่ไหน เกินแค่ตะกอนมาสมอง
ครับ
ครับผมสาธุอนุโมทนา
แล้วก็ร่วมบุญนะครับสาธุ ร่วมบุญ อีก10,000
จะคุยก็ออกมาหรอก มารับอันนี้
โอ้ครับ
เตรียมหน่อยสีไทยแล้วออกมา
จะนำ เงินไปถวายหลวงปู่ครับ
แม่บัตร
เนี่ยแม่บัตร
เดี๋ยวเราสิแตกมันนั่งรถไหล
เรามาพี่กันนะ แม่บัตรมาทางนี้ก่อน ดาบยุทธส่วนเรามาทางพี่ แม่บัตร วัดธาตุประทับนะครับ
ตัวว่าใดอันนี้มากกับพี่เข้ามาโมทนาน้ำหลอก
ในแม่บัตรครับ วัดธาตุประทับ
ถ่ายน้ำกันพอ
แม่บัตรสวัสดีครับ
นี่ครับมาถ่าย
นั่นดีไอ้หมูเด้ง
ให้ติดรูปนั้นด้วยนะครับ
หนูก็หนูนางเมื่อไหร่หนู เมื่อย
แม่บัตรไปนั่งชิดข้างนั้นก็ได้ครับจะได้นะครับ
กระเป๋าก็ไม่ได้ถือ
บุตรของเราบอกสละ
หุ่นกล้องทั้ง
เลยบอกหลวงพ่อให้
เดี๋ยวดับหยุด อาจารย์เย็บมาทีนะครับ
คุยกันเล่นไปซื้อแต่
เดี๋ยวมันออกมาหรอกอาจารย์เดี๋ยวมันออกมา
บอกความเก่าครับ
ได้สองคน มันแค่
น่าจะเรื่องไม่ได้คุยกันนี่
ถ่ายภาพนิ่งก่อน
ครับทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอเราไปตัดเอาครับ ดาบยุทธหันไปทั้งกล้องดาบยุทธครับ
โอ้ยนั่งดินั่งรอนั่งรอ
พ่อได้วัตถุมงคลมาอย่างมาบ่
บ่ได้หยังโสกันม่วนซื่อ
โสกันม่วนซื่อ
ๆนี่ได้ เขาเอา กระตุ้นหลวงปู่ต้องมารุ่นเก่า แต่เราประทับ มรณภาพ
ครับ
เขามาอ่านกันอยู่ราคา7,000
โอ้ครับ
เดี๋ยวนี้บ่มีขาย
ไม่เป็นไรครับ
เข้ามา
เดี๋ยวนี้บ่มีขาย รุ่นนั้น ก็เลยบอกกันหลายแนวหลายอย่าง
เงินเฮงอย่าลืมเด้อขอแล้วกันแล้วกันเอาเลย ทำคุณ
ถามยายสมบัติไปอยู่ แต่ว่าผมว่าผมบอลไม่ซื้อ
จักแบ่งเดี๋ยวนะแบ่งมงคลนะแม่ จักแบ่งนะแม่ แบ่งมงคลหลวงปู่
สิไปหาหมอจังติ
เดี๋ยวหนูสิมาหา
โอเคผมส่งบ่บ่ได้บ่ไปส่งบ่
บ่
โอเคเอาไป
อ๋อไปแล้วบอกครับ ครับผมครับ
คุณแม่มาร่วมทำบุญ
มาร่วมทำบุญด้วยนะครับ
สาธุสาธุครับ สบายไหมครับ สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุครับ
นั่งก็ได้
พ่อสง่านะครับเข้าไปคุยกับหลวงปู่เป็นชั่วโมงนะครับเพิ่งออกมา
ไปคุยไอ้นั่นไปคุยเรื่องเก่ากันเลยถามว่าเป็นยังไงแล้วมาที่แรกเป็นยังไงก็คุยกันเรื่องเก่าๆมาแต่สมัยบวชอยู่น้ำกันตลอด
เล่าสู่กันฟัง
ต่อสู้กันฟังก็ได้ว่าอันนี้สัญญายังแข้งเล็กก็ทำสลาแข้งเล็ก
ยังจำฉายาเจ้าของได้อยู่บ่
ว่าแค่นี้ งานเดียวกันเนาะครับครับที่เขาทำกันอยู่
หลวงปู่อธิษฐานจิตให้แล้วนะครับ เพราะว่าใส่กรอบมาแล้วเป็นกระจกแล้ว
ผมไม่รู้หน่อยไหนที่เรา
หลวงปู่อธิษฐานจิตให้แล้วนะครับ แม่บัตรมา
ครับโอเค
แม่บัตร ร่วมทำบุญ อายุวัฒนมงคลหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ถวายปัจจัย ร่วมทำบุญอายุวัฒนมงคลหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ครบ 80 ปีในวันที่ 14 ตุลาคม 2567 ครับ
ท่านนะครับ อีกสักครู่ หลวงปู่ก็จะออกมาแล้วนะครับ นั่งให้เรียบร้อย มี ถ้วยโฟมเศษขยะขวดน้ำนะครับเผื่อด้วยนะครับ ศิษยานุศิษย์ ญาติธรรมทั้งหลายผู้ที่มีจิตเป็นกุศลนะครับที่อยากจะมากราบบารมีหลวงปู่ศิลาสิริจันโท นะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับในบริเวณทางเข้า พอเห็นหน้าหลวงปู่ก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับสาธุดังๆนะครับ ถ้าใครอยากจะเป็นมหาเศรษฐีคนใหม่ก็สาธุให้ดังนะครับ
อาจารย์มหาอุดรนะครับ จะถวายปัจจัยให้กับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเนื่องใน วันอายุ วัฒนมงคลครบ 80 ปีครับ
คือตัง
เนี่ยตั้งลงก่อน
นั่งลงก่อนลูก
ถวายปัจจัย 110,550 บาทนะครับ
เพราะว่า รอบผมกลับอยู่ดีแล้วดูแล้ว ถ้ารุ่นจะถือสะดวกอยู่ แต่ว่าเรามาถามมาเป็นยังกัน
ใช่ผมบอก
คือเดี๋ยวเราเข้าไปหัว
ตั้งจิตอธิษฐานนะครับในการทำบุญในครั้งนี้เพื่อที่จะสร้าง
ไอ้สัญญายังอยู่กัน
หรือว่าจะเป็นวิหารไม้ก็ตามแต่นะครับหรือท่านจะต้องการที่จะสร้างอุโบสถมหาอุดนะครับตั้งจิตอธิษฐาน5 บาท 10 บาทก็เป็นกุศลนะครับหย่อนลงบาตรเลย นะครับเพียงแต่ท่านอธิษฐานจิตของท่าน ก็เป็นกุศลอย่างมากแล้วนะครับวันนี้เรามีความตั้งใจมากราบบารมีหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ถึงที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับฉะนั้นแล้วความตั้งใจของท่านนั้นจะประสบผลสำเร็จจะพาให้ตัวเองนั้นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทำธุรกิจค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเป็นหมื่นเป็นแสนล้านนะครับฉะนั้นวันนี้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับท่านหลวงปู่ผ่านมาแล้วท่านก็หลับตาพนมมือตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงบารมีหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
เพชรตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้เพชรจะมึนได้ไหมวันนี้
ประสบผลสำเร็จ
ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าปู่มาสาธุให้เพชรเป็นคนที่มึนเด้อ
เพราะฉะนั้นเขามาเอิญเราไปคุยเล่นม่วนซื่อๆไปโซเลกันซื่อๆบ่ได้เอาไปหยังไปโซเลกันบอกเก่าถามข่าวกัน มันบ่ได้คุยกันสี่คนเลยอยู่
แมนโดนไปแล้ว แล้วคนคุยกัน สองคน
นี่โว้ยพระหนึ่งสองสามพระหกคนแล้วก็ ไม่ออกกับทีนี้เรา80แล้วก็มีตำรวจ ที่เขาเตรียมมาถามเรา อะไรกลับอยู่ นั่งอยู่ แต่ไม่ ไปบ้าน ยังยะคู่รอบ มหาถึง เดี๋ยวคุณเดือน มาที่นั่น นี่จะเป็นพระยังอยู่ ถาม มหาถึง สี่
มาถึงสิบ่
มาถึงอยู่บ้านหนองขั้ว
มาวันพระผู้ล้อมอยู่บ้าน
ไอ้
โพชัย น้องอึงโพชัยเชียงใหม่
ไอ้ มาถึงกัน อยู่โพชัยกันแต่ว่าอยู่บ้านหนองขั้ว
มหายังอยู่พออยู่อัน ยโสอะไรเนี่ย
ยโสนั่น
เจ้าคุณเดือน
เจ้าคุณเดือน พระราชที่กัน
พอบ่ไปบวชอยู่บ่
บ่ มักบวชที่
<laughs>
เอานี่ถามเขาเบิ่งนี่
ยังสิไปเป็นโยมอุปัฏฐากบ่
เอาก็จังแล้วก็
สิไปบวชตามเป็นพระ
ปั้นนักบวชเนาะ
สิไปเป็นพระอุปัฏฐากพ่อบ่
ไปตัว สังฆรีวัดตัว เพชรบวชไหมตัวขึ้นมา
ต้องให้พ่อบวชเนาะ
พ่อจะลาบวชก่อนนะอีก4 5 6 ปี อยู่ได้ไหม
ก็ประมาณ
พ่อหยุด แต่ว่าบวชดีแล้วบ่สึก
ว่า
นั่น